ประมาณปลายปลายปีเดือนธันวาของสองห้าศูนย์ปดผมไม่ได้ป่วยอะไรอยู่ที่เฉยยไปตวรวจร่างกายนะฮะตวรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็นสี่ห้าสิบปีเลยวันนั้นพอดีโซมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจด,ดูไม่ได้เป็นอะไรเราก็ไปตรวจทุกอย่าง ไปตรวจมาหมอบอกว่ามันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อนผลตัวเอ P อะไรเป็นนะตรวจค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทวูด้าสาวก็เป็นก็เลยไปทำเอ็มอารอีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือนสองเดือนกว่าจะรู้หมดทัว้วเป็นแน่แน่อยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดีก้อนนั้นประมาณสองจุดสี่คูณหนึ่งจุดแปดคูณสามหรือไงประมาณนั้นหมอบอกคุณจิรกเกตคุณโชคดีมากนะครับ คุณมีก้อนหนึ่งที่ตับแต่ผมไปเจอมันก่อนผมบอกหมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถาะว่าผมโชคดีได้ไงเลยรนะผบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็วเด,เดือนสองเดือนมันไปเลยถ้าถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่าสองเดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอผมก็ได้ไปผ่าพอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลยให้มาตรวจทุกๆสามเดือนเอ็มไอ ก็ไปตรวจมาครั้งที่สามครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่สี่แล้วฮะไอ้แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะมันควรกินหายเยอะมากไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ผมเชื่อก็แล้วแต่จะกินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะยนะก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะแต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่หกสิบเจ็ดครึ่ง ผมกินของของพี่เชษมาประมาณก็จะว่าเจ็ดถึงแปดเดือนได้แล้วนะตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะฮะก็เที่อมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะฝากว่ากับพี่เชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพี่เชษคนเดียวนะครับคือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณ สองในสองในสามเหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขามันอามันกระจาย,ม,จายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะงนั้นก้อนเล็กๆนี่มันอาจจะ คือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะคะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไร